เรียนพี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพรักทุกท่านค่ะ ตลอดระยะเวลาที่รัฐบาลนี้ได้ปฏิบัติหน้าที่ และตัวดิฉันได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรี ก็ได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในการที่จะขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลตามที่ได้แถลงไว้ต่อรัฐสภาเพื่อการพัฒนาประเทศและความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจในการสร้างความสมดุลให้กับระบบเศรษฐกิจที่จะเพิ่มความแข็งแรงทั้งเศรษฐกิจภายในและภายนอกประเทศ ทางด้านสังคมที่รัฐบาลนี้ในการมุ่งสร้างความเสมอภาคและความเท่าเทียมกัน การแก้ปัญหาของความเหลื่อมล้ำของสังคมและการลดช่องว่างระหว่างผู้ที่มีรายได้น้อยและผู้มีรายได้มากเพื่อให้พี่น้องประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และเรื่องโครงสร้างพื้นฐานในการที่จะยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศเพื่อให้ยืนทัดเทียมกันและรวมถึงการพัฒนา ให้ประเทศไทยเหล่านั้นมีบทบาท ที่จะยืนอยู่ในเวทีของอาเซียนเพื่อเป็นศูนย์กลางของการก้าวสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ดิฉันขอยืนยันว่า ตลอดระยะเวลาที่ดิฉันปฏิบัติงานและทำงานมาตลอดรัฐบาลนี้ ดำเนินการด้วยความตั้งใจ ทุ่มเทในการทำงาน เพื่อพี่น้องประชาชน ทุ่มเททำงาน เพื่อได้ตามที่พี่น้องประชาชนได้ไว้วางใจในการเลือกรัฐบาลนี้ขึ้นมา เราได้ยึดหลักในการบริหารราชการแผ่นดินด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และไม่เคยมีพฤติกรรมที่ส่อไปในทางทุจริตตามที่กล่าวหาแต่ใด หรือไปกระทั่งการเอื้อประโยชน์ให้แก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือการฝ่าฝืนบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย อย่างที่ได้กล่าวหา นอกจากนี้ในการดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายก็ยังให้ความสำคัญกับการจัดการเรื่องการแก้ปัญหาทุจริตอย่างเสมอมาค่ะ ดิฉัน ขอถือโอกาสนี้ ขอขอบคุณพี่น้องข้าราชการที่ได้ให้การสนับสนุนการทำงานของรัฐบาลนี้ตลอดสองปีกว่าที่ผ่านมา และที่สำคัญค่ะ นั้นขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้ความไว้วางใจ และให้ความไว้วางใจให้ดิฉันและคณะรัฐมนตรีได้มีโอกาสได้รับใช้พี่น้องประชาชนตลอดมา และกำลังใจที่ให้ตลอดเวลาในการทำงานไม่ว่าจะเป็นช่วงของความยากลำบากเพียงใด ไม่ว่าจะเป็นช่วงของความเดือดร้อนการแก้ปัญหาเศรษฐกิจสังคม หรือแม้กระทั่งเหตุการณ์ทางการเมืองใดๆก็ได้รับกำลังใจจากพี่น้องประชาชนเสมอมา นั่นแหละค่ะเป็นสิ่งที่ทำให้ดิฉัน มีกำลังใจในการทำงานและปฏิบัติหน้าที่ด้วยความทุ่มเทอย่างเสมอมาค่ะ และทุกครั้งที่ดิฉันได้ทำงาน วันนี้ดิฉันก็ได้ทำงานมาทั้งหมดเป็นเวลา สองปีเก้าเดือนสองวันค่ะ ทุกๆนาทีทุกๆวันของสองปีเก้าเดือนสองวันนั้น บนนาทีของความภูมิใจ ที่ได้ทำหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรี ที่มาจากการเลือกตั้ง จากพี่น้องประชาชน และก้าวเข้ามาสู่การเป็นนายกรัฐมนตรี ด้วยวิถีทางของประชาธิปไตย ดิฉันภูมิใจค่ะที่ดิฉันได้ทำงานอยู่ในหน้าที่นี้ ด้วยความตั้งใจและทุ่มเทค่ะ ต่อไปนี้ไม่ว่าดิฉันจะอยู่ในสถานะใด ดิฉันก็จะขอเดินตามเส้นทางของระบอบประชาธิปไตย จะขอยึดมั่น ในหลักของนิติรัฐ นิติธรรม จะยึดมั่นในการสร้างความเสมอภาคอย่างเท่าเทียมกันของสังคม และสุดท้ายค่ะดิฉันขอยืนหยัดว่าไม่ว่าจะฉันจะอยู่ตำแหน่งไหนดิฉันขอยืนเคียงข้างพี่น้องประชาชนคนไทยตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ